พบกับสามล้อแชมป์นะครับ ตัวนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังได้ราคา หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ดาว สองหมื่นสี่พันแปดร้อย ส่ง สองพันสองร้อยหกสิบหก บาท ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผม ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ใช้ระบบเพลาในการส่งกำลังนะครับ มี สี่ เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ ใช้เพลา มีโช้ค มีแหนบด้านหลัง บรรทุกได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งการบรรทุกนะครับผม ตัวนี้นี่สามารถที่จะดูแลง่าย เพราะว่ากระบะสามารถที่จะดั้มขึ้นมาได้นะครับ เพื่อที่จะดูแลเรื่องของข้างใน แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ บรรทุกได้ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลถึง สามร้อย นะครับ ดาวได้ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่งอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ ยี่สิบสี่ เดือนเหมือนกันครับ ตัวนี้กระบะจะหนาขึ้นนะครับ สามารถบรรทุกได้ถึง ห้าร้อย แล้วครับ เพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นที่การทำงานด้วยนะครับ มีหลังคา มีไฟส่องสว่างให้นะครับ ตัวนี้ใช้ระบบเพลาเหมือนกัน มีเกียร์เดินหน้าและมีเกียร์ถอยหลังครับ ระบบไฟส่องสว่างก็คือเป็นมี แอล อี ดี มีไฟเบรก ไฟ